หลักๆแล้วก็ได้ท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ที่บ้านเนี่ยจะชื่นชอบมาก คืออย่างน้อยเนี่ยเดือนหนึ่งจะต้องมีครั้ง ไม่ไปทะเลก็ไปภูเขา ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะไปทางภูเขา ถ้าช่วงร้อนๆเราก็จะมาทางทะเลอะฮะครอบครัวเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งหลานๆกับตัวพี่เองก็ชอบสน็อก ชอบเล่นน้ำ น้ำทุกสิ่ง <laughs> ชอบมาก ทะเลน้ำอะไรก็เล่นหมดนะคะ มี surfboard ยิ่งดี มีปั่นจักรยานยิ่งชอบ เพราะนั้นอยู่ตรงนี้แล้วครบวงจรจริงๆค่ะ ชอบมากค่ะ